สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 15:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2555 เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรติในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม คณะอนุกรรมการอำนวยการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติ และผู้ติดตามศิลปินแห่งชาติร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจอเจรีเดอร์ตอริชเบเรราเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท เพื่อกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประถมาภรณ์ช้างเผือกแก่เอกอัครราชทูตด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานในการสดับพระธรรมเทศนาและทอดพระป่ามหากุศลสมทบทุนโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวันนี้เวลา 16:09 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปสำนักสงฆ์สวนแสงธรรมเขตบางแคทรงเป็นประธานในการสดับพระธรรมเทศนาและทอดพระป่ามหากุศลสมทบทุนโครงการสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนมูลนิธิจุฬาภรณ์ร่วมกับมูลนิธิธรรมดีคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์พระธรรมวิสุทธิมงคลจัดขึ้นเพื่อสมทบทุนสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลณ วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานโครงการและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานการออกแบบพระธรรมเจดีย์พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นสถานที่บรรจุอธิธาตุของหลวงตามหาบัว เผยแผ่ธรรมะและคำสอน ตลอดจนเป็นอนุสรณ์สถานเก็บรวบรวมประวัติ หนังสือและเครื่องอัฐบริขาร อีกทั้งเพื่อเตือนใจให้ศาสนิกชนรุ่นหลังระลึกถึงคุณูปการทั้งทางโลกและทางธรรม และยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน กระทำคุณงามความดี ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและประเทศชาติสืบต่อไป ผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีสะสมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่า ชื่อบัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัว ณ วัดป่าบ้านตาด เลขที่ 229-0-98333-3 ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคม 2556 เพื่อทรงหารือกับนักวิทยาศาสตร์และทรงลงพระนามความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยนาโกย่าในกรอบงานวิจัยวิชาการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนคณาจารย์ นักวิจัยและนักศึกษาของทั้งสองสถาบัน จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 การพัฒนาแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางการศึกษาและการวิจัยระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยนาโกย่าของประเทศญี่ปุ่น เป็นการยกระดับงานวิจัยเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมุ่งมั่นพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตลอดจนทรงแสวงหาความร่วมมือกับนานาประเทศอย่างต่อเนื่องที่สำคัญยังทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาการศึกษาแก่บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางด้านสาธารณสุขของไทยเป็นอย่างดียิ่ง ด้วยพระปณิธานแน่วแน่ที่จะผลิตบุคลากรระดับสูงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในศาสตร์แขนงต่างๆมารองรับการขาดแคลนบุคลากรในประเทศไทยทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์กรในระดับนำทั่วโลกในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาประเทศได้อย่างสอดคล้องเหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินงานของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ภายใต้การสนับสนุนของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและสถาบันการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างดียิ่ง ที่สำคัญญี่ปุ่นและไทยที่มีการช่วยเหลือและร่วมมือกันมาอย่างยาวนานและมีความชื่นชมในพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยงานวิจัยของสถาบันได้ประสบความสำเร็จอย่างสูง เนื่องจากทรงมีพระนโยบายที่ชัดเจนและต่อเนื่องในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและมวลมนุษยชาติ ตลอดจนยังทรงสร้างความเชื่อมั่นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จในการสร้างผลิตภัณฑ์โลก ซึ่งการเสด็จเยือนญี่ปุ่นในครั้งนี้จะทรงลงพระนามความร่วมมือระหว่างสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นในการแลกเปลี่ยนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงความร่วมมือการบริหารองค์กรตลอดจนด้านเครื่องมือและผู้เชี่ยวชาญที่จะร่วมสร้างประสิทธิภาพระหว่างสองประเทศในการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา 14:57 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้ท่านผู้หญิงเพ็ญศรีวัชโรไทยกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารบริษัทโกลเด้นโดนัทประเทศไทยจำกัดและนายสหรัฐนฤคุปชันชัยเฝ้าถวายเสื้อยืดเพื่อใช้ในกิจการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย คุณหญิงสุภากิจจาธรกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารบริษัทเดลิฟู้ดจำกัดและผู้บริหารบริษัทโซดาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดเฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการพาเลทได้ทั้งบุญลุ้นทั้งโชคยกกำลังสามเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทันตแพทย์หญิงรัตนาวดีทองเล็กอุปนายกสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนำคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2555 เฉลิมพระเกียรติมหาราชินีเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางสุเนตราเกิดสุขอุปนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยเฝ้าถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2555 เฉลิมพระเกียรติมหาราชินีเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์นราพรจันโอชานายกสมาคมแม่บ้านทหารบกนำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกเฝ้าถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2555 เฉลิมพระเกียรติมหาราชินีเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางพรจิตรุ่นเรืองรมนายกสมาคมภริยาทหารเรือ นำคณะกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือเฝ้า ถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2555 เฉลิมพระเกียรติมหาราชินี เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางจินตนาจันตอง นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ นำคณะกรรมการบริหารสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เฝ้า ถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2555 เฉลิมพระเกียรติมหาราชินี เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางอรัญญาแสงสิงแก้วนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ นำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านตำรวจเฝ้า ถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2555 เฉลิมพระเกียรติมหาราชินี เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนำคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยข้าราชการสถาบันพระบรมราชชนก สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเฝ้า ถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ประชาชนและคณะบุคคลเดินทางไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นจำนวนมาก ตลอดทั้งวันที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีประชาชนและคณะบุคคลจำนวนมากเดินทางไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเช่นนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติประจำปี 2555 กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 และคณะผู้บริหาร สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเขตดุสิต ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลสมุทรปราการ และอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงนายเซบาสเตียโน เซราฟินี นักร้องนำวงโมโนโครมฮาร์ทประเทศญี่ปุ่น จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ